งานกับบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างครับ โอ้โหคำถามนี้ของน้องนัทนันเนี่ยน่าสนใจมากครับ 5 ข้อดีและข้อเสีย เวลาทำงานกับบริษัทญี่ปุ่นครับ ข้อแรกคือคนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นคนที่ตรงต่อเวลามากครับ ซึ่งคนญี่ปุ่นเนี่ยมักจะมาก่อนเวลานัดประมาณ 15 นาทีถึง 30 นาทีนะครับ แล้วเขาแทบจะไม่เคยมาเลทแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ และข้อที่ 2 คือคนญี่ปุ่นเนี่ยชอบลงรายละเอียดนะครับ ซึ่งคนไทยที่ทำงานกับคนญี่ปุ่นเนี่ยครับอาจจะรู้สึกหงุดหงิดครับเราอาจจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยจู้จี้จุกจิกเกินไปครับ และข้อ 3 คือคนญี่ปุ่นเนี่ยมักจะให้ความเคารพกับคนอื่นมากนะครับ โดยเฉพาะผู้อาวุโสครับ หรือคนที่มีตำแหน่งสูงกว่านะครับ เขามักจะแสดงออกด้วยการวางตัวนะครับ หรือว่าการแต่งกาย เช่นการใส่สูทนะครับ และข้อ 4 ครับ คือการทุ่มเทกับการทำงานเกินร้อยครับ ซึ่งถ้างานยังไม่เสร็จเนี่ยเขาอาจจะกลับบ้านตี 2ก็ได้นะครับ หรือโต้รุ่งไปเลยนะครับ ไม่เว้นแม้แต่วันหยุดนะครับ และข้อ 5 ครับ คนญี่ปุ่นเนี่ยมีความซื่อสัตย์กับองค์กรสูงมากครับ เขาเนี่ยมักจะทำงานที่บริษัทเดียวเนี่ยยาวเป็น 10 ปีเลยครับ ฉะนั้นถ้าใครจะไปสมัครบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยแล้วเรซูเม่เนี่ยเปลี่ยนงานทุกๆ 1-2 ปีเนี่ย เขาจะไม่รับเราครับ และต่อไปเป็น 5 ข้อเสียครับ ข้อแรกคือความมั่นใจในวิถีแบบญี่ปุ่นสูงนะครับ เขาจะยึดถือหลักการแบบญี่ปุ่นทุกอย่างครับ ที่ทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จ มันทำให้เขาเนี่ยไม่ค่อยยืดหยุ่นครับ เวลามีกระบวนการทำงานอะไรใหม่ ๆ เข้ามานะครับ และข้อ 2 ครับเขาเน้นใช้ภาษาญี่ปุ่นเป็นหลักครับ มันทำให้ผู้บริหารชาวญี่ปุ่นหลายคนเนี่ยไม่ยอมพูดภาษาอังกฤษครับทำให้เราเนี่ยคุยกับเขาลำบากครับ และข้อ 3 ครับ คนญี่ปุ่นเนี่ยมีอะไรไม่ค่อยพูดกันตรงๆครับ เช่นถ้าคุยกันในที่ประชุมเนี่ยทำหน้าพยักหน้าเหมือนเข้าใจครับ แต่จริง ๆ อาจจะไม่เข้าใจแล้วไม่บอกครับ และข้อ 4 ครับเขามักจะใช้เวลาในการทำงานหรือตัดสินใจนานนะครับ บางโปรเจกต์เนี่ยใช้เวลาผ่านไปเป็นปีครับ แล้วมาบอกว่าสุดท้ายเนี่ยตัดสินใจยุบโปรเจกต์นี้ทิ้งครับ และข้อสุดท้ายครับเขามักจะเชื่อคนญี่ปุ่นด้วยกันมากกว่าเชื่อคนต่างชาตินะครับ